You know the words you told me, love me till the day I die.
I gotta convince myself I don't want it, even though I do.
สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับกับช่อง Play Crazy Game Channel ว้าววันนี้ก็อยู่กับผมคิวนะครับแล้วก็อยู่กับมีน้อมเมา อย่า อันนี้คือเราจะมาอธิบายก่อนนะ คือเราเนี่ยอัดคลิปไปแล้ว สร้างถึงบ้านได้ประมาณนี้ แต่ว่าไฟล์เสีย ก็คือไม่ได้ยินเสียง เข้าใจไหมครับคุณมี
ใจคิว
โอ้บ้านี่ ใช่นะครับ มันคือไฟล์เสีย เราก็ต้องจะมาชมในบ้านก่อน
เดี๋ยวเราจะไปหา
นี่ก็คือบ้านของเรา
ของกินและ หาของแล้วก็ไปในถ้ำกัน
เราก็จะไปถ้ำกัน
เมื่อวานเราเจอเมื่อวานเราเจออะไรบ้างนะแร่
เจอเยอะ นี่แร่ในกล่องของเราก็จะมี นี่ก็มีเพชร2เม็ด มีทอง มีทองแดง มีลาพิส มีถ่าน นี่ก็คือ Block of Coal นั่นก็คือมีเหล็กอีกในตัวมีอีก36อัน มันก็มีอาหาร มีทอส มีทุกอย่างเลย เราก็จะมาไปหาหินอันนี้กัน เพื่อเอามาต่อเป็นพื้น แต่ว่าเราหาไม่หมดไง เราก็จะไปถ้ำกัน ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ อันนี้เสร็จแล้ว
แต่ยังไม่ใช่เวลานี้
ถ้าเอาอันนี้เผาอะ
เพราะว่าเวลานี้เราต้องไปหาหิน
เอาคาบเป็นเหล็กไปก็ได้ไปสัก2อันอะ
หึ
เอาคาบเป็นเหล็กไปเลย
เหรอ
เออ
แล้วมันจะไม่พังเหรอ
มันก็พังแหละ แต่ว่ามันก็ขุดได้นานกว่าไง เอามา มา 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 มานี่สิ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาหินไปด้วยเผื่อไว้
อ๋อนี่ครับ ทุกคน เรากำลังอู้งานอยู่นะครับ เขาไม่รู้ตัว เขาไม่รู้ตัวจริงๆนะ เขาไม่รู้ตัว เราแอบอยู่ เขาไม่มีทางรู้แน่นอน
มันพูดอะไรของมันนะทุกคน
อะไร ไม่มีอะไรเว้ย นี่นะทุกคน เราก็จะมารอเขาขุดหินไป รีบขุดสิ นี่นี่ นี่นี่ ว้าว ตีไม่ได้วาย ตีไม่ได้วาย ตีไม่ได้
ตั้งโลกอะไร
ขุดไป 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 ดีมาก ดีมาก ขุดไป ขุดดีๆสิ <laughs> อืมขุดดีมากดีมากดีมาก อุ้ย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 เหิมเกลิมเหิมเกลิม ทำไมหินไม่เก็บให้หมดล่ะ ในตัวมีอยู่19อัน พอแล้วไหมมี ไป ไปถ้ำเลยไหม พอแล้วนี่ เอากองหนึ่งเลยเหรอ
เอาไปเผื่อ
ไปไป ในตัวเขามีอีกนะเอาไปเก็บที่แก มานี่เอานี่มีเอานี่ นี่ไหมเอานี่ดิ
เออเอาไปเก็บที่มึงเลยเอาฟังแล้ว
เอาไปที่แกนะเขาที่เก็บของก็จะเต็มละ ไป ไปทุกคนไปถ้ำกัน
เดี๋ยวนะขอไป ไอ
อะไร
อบอาหารก่อนเดี๋ยวไปไม่มีอาหารก็บ่น
ในตัวเขามี 28อัน
กูไม่มีไง
ก็เดี๋ยวแบ่งไง
ไม่เอา
อุ้ยขอโทษขอโทษกดผิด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  มี7อันเหรอ เอ้ยเนี่ยเหล็กมี52อันละ มีอันนึง โอเคเหล็กเรามีเยอะมาก อืมเอาอันนี้ไปเผาไปเพื่อเอาอันนี้ไปเผาด้วยเหล็กอะ เอาอาหารเอาไปดิ เอาอาหารตู้สุดท้ายเอาไปดิมี่ เอาเหล็กออกไปทำไม
หืม
เอาเหล็กออกไปทำไม เหล็กหาย
วิ่งก่อนดิ
เหล็กหาย
เออเอออยู่ที่กูนั่นแหละ
เอาออกไปทำไมมีคนขโมยเหล็ก
แป๊บนึงขออันนี้ก่อน
ไปเร็วๆเสร็จยัง
และที่แรกๆนี่มันต้องโดนนะ
มันจะมืดแล้วนะมี่ ทุกคนดูคนดีดี มันช่างหน้าหมันไส้จริงๆเลย
จะตายแล้วคิว
อะไร เออขึ้นไม่ได้ หมดยังอะ เอาเหล็กใส่คืนที่เดิมด้วยนะ บ้านเราช่างสวยเหลือเกิน ยิบ
นี่คือเหล็กที่สมบูรณ์แล้ว
มีเชือกด้วย เงา ทำไมกล่องมันเป็นดำๆอย่างนี้ล่ะ
เรียบร้อยออกเฮ้ยครับขุดให้หน่อยสัก5
นอน
อัน
เอาไป5อันอะไรเอาไป2อันพอ
เฮ้ย5 อันดี
เป็นเหล็กแล้วเนี่ยมันคือเหล็ก
ไม่พอ เดี๋ยวไม่พอเฮ้ย
เฮ้ยลงไปเดี๋ยวก็คราฟใหม่ไงเฮ้ยมานอนก่อนเฮ้ย
แล้วเตียงกูอะ
เฮ้ยเสียงวัว อุ้ย
อุ้ย
ตกใจอันเนี้ยตกใจ ไป ปิดประตูบ้านด้วยนะปิดประตูบ้านด้วยนะ
ได้
ไป น่าจะไปถ้ำเดิมมีจัดการ creeper คำสั่ง
มี จัดให้ ไว้
แล้วมันเป็นรูโบนะ
โอ้ยเกือบตกเลยท้อง
ช่างมันไป
เฮ้ยมันมีถ้ำเหรอ
ก็ถ้ำที่แกเข้าไปไง
เอาทางไหนวะไปถ้ำไหน
ตั้งนานละ ถ้ำเก่า ถ้ำเก่าของเราคืออยู่หลังภูเขาลูกนี้นะครับทุกคน
อุ้ยตก
มันก็ต้องไปดูมันกันนะจ๊ะ ตึ๊ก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  นี่ไงนี่คือทางที่เขาขึ้นมามีลงมาทางนี้นะ
ไหนเราด้วย
เฮ้ยเสียงอะไรอะ Silverfish
ไปกินเอ้ยอะไรอ่ะ
Silverfish
คืออะไรอ่ะ
เขาเผื่อใช้หินที่มันมี Silverfish ออกมาแน่เลย ใช่ด้วย อย่าเพิ่งลงมาสิ มันจะขุดยังไง
อ่ะคนนึกว่าลงมาเลย
อีมี มันจะขุดยังไงขุดไม่ได้ต้องขุดหินข้างหน้าขุดหินข้างหน้าดิ
ขุดไม่ได้วะ
อี ก็มันขุดไม่ได้ไง ขุดข้างบนดิ
ไม่ได้กู
กระโดดแล้วขุดกระโดดแล้วขุด
ตายแล้ว กูตายแล้วกู
ได้แล้วได้แล้วมาแล้วมันอยู่นี่มาอยู่นี่หันหลังมา อยู่ในนี้ เข้ามา
ว้าย
ลงมาทำไม
เปิดโต๊ะ ตายเลย
แล้วก็ตายเพราะเขานี่แหละ
กูตายเพราะมึงไงอ่ะ
ก็ตี silverfish อยู่มันลงมาทำไมวะ
อยู่ไหนวะ
อยู่ที่เดิมเลย ของเต็มตัวเลยไอ้มี
แต่กูไปเอาแล้วนะ อย่าเพิ่งใจร้ายทิ้งมันนะ
ลงมาโดดลงมาเลย
มุ้ย
นี่เขาโยนของทิ้งไว้ให้
โล่งโจ้งในตัวกู
โยนของทิ้งไว้ให้นะ
ของกูอยู่ไหมเนี่ย
อยู่
ถูกไหม
อ่ะ
อุ้ยโอ้โห ของกูอะ
ให้ในตัวไง
แค่เนี้ย
เออ ก็มีหินสักนิดนึงอ่ะหิน
ของกูแม่ง เก่ง
อะไรของมึง
โอ้ ของกูมีเยอะกว่านี้เอามา
อ่ะ
ไม่ใช่หิน
ก็เอาหินไปด้วยแล้วมีอะไรอีก
เฮ้ยมันมีอีโอเลือดกูแม่ง
ช่างมันเอาไปแค่นี้แหละ
กูตายแล้วอ่ะ
มันมีทางนึงนี่มันมีถ้ำใหม่ทางนี้เว้ย เนี่ยคือถ้ำใหม่ เขาก็เจอทางตันไม่ต้องมาหรอก แล้วก็มีทองด้วยทองอ่ะทองอ่ะ รู้จักปะ มาทางนี้ แล้วก็มาทางนี้ พอเจอขนแกะปุ๊บก็มาทางนี้ แล้วก็มาทางนี้ ใช่ไหมวะโอ๊ย ลงข้างล่างแล้วอะ ทางไหนวะมี
มากูเห็นไอ้ดำๆมันมีทางนึงอะตามมา
ก็ใช่ไงเขาไปขุดตรงนั้นที่มันมีทองด้วยอะ เขาจำทางไม่ได้แล้ว ทางไหนอะ
ไง
นั่นคือฐานไหมล่ะ
ทางเต็มเลยคิวมาหน่อย อุ้ยเจ็บทางนี้ทางนี้
นี่ไงทางนี้ทางนี้
อยู่อุ้ย
ทางนี้
ทองแดงทองแดงตามมา
เขาจะเอาทองก่อน
ตามมาตาม มาเอ้ยมาปักทองให้หน่อยดี
เขาขุดทองอยู่
ปักทองให้หน่อยไม่เห็น
เขาไม่ได้อยู่ที่เดียวกับแก
แมงมุมอุ้ยอุ้ย จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
เขามาขุดหินอยู่
กูบอกให้ตามมาป่ะอุ้ยมองไม่เห็น
กลับมาทางเดิม
มองไม่เห็นคิวมาปักทองให้หน่อย
โอ้ยแกเขาเรามาจะมาขุดหินกันเราไม่ได้จะมาหาแร่
ตรงนี้ด้วยเป็นถ้ำเนี่ยเต็มเลย เร็ว
ดูคุณขี้งกดิ
เร็ว
ไปทำไมทางนั้นวะ หินมันก็มีอยู่ตรงเนี้ย
ทำไมต้องมาทอง
ไปทางไหนของมันวะ
ตรงนี้ไง
มันก็คือมีไฟอยู่เหรอ
มีเหี้ยอะไรตามมา
ตามมาแล้วมึงนำแล้วกูมีคนถือไฟ ตัน
อีกทางนึงอะมีอะ มองไม่เห็นว่าข้างในรูไหม
โอ้ยหิว มีอันเดียวเอง อ๋อ ทางกลับมันอยู่ไหนวะ ไปขุดหิน ทางขุดหินมันอยู่ไหน
อยู่ทางเนี้ยข้างล่างอะ
ก็ไปสิ
กูไม่มีไฟ
ก็โยนให้แล้ว
ไหนวะ
ในตัวดูดิ
ว้าว
มันอยู่แถวนี้
ยิวไอ้ไงหินที่มึงต้องการอะ ยิวบล็อกที่มึงต้องการอะเนี่ย
ก็ขุดสิแล้วบอกทำไมวะ
มึงมาขุดเองไง
ก็นี่เขาก็เจอของเขาไง โอเควาง แล้วก็ขุดไปยาวๆ นี่หินเดียวกันไหมเนี่ย โอ้ยขุดผิด
เฮ้ยเจอทอง
ไปเรื่อยๆ
ใช่นี่ขุดได้เลยใช่ไหม
ขุดได้เลย
แสดงว่ามีต้องมีของดีบ้างแน่ๆ
มีการมโนเอง
เฮ้ยเจอทองอีกแล้ว เจอกันนะเนี่ย
ขอตักลาวาไปบ้านหน่อยได้ไหม โอ้ยโอ้ย โอ้ย ตักลาวาไปได้ อันนี้ไม่มีหลายบล็อกอะ เฮ้ยใต้ลาวามีฐานยากด้วย โอ้โหมืดเลยทีนี้ อัปเดตใหม่มันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่ามันมีความยากแฝงอยู่ โอเค46อันอยู่เลย ยังไม่ได้เก็บอันนี้ด้วย64อันกับอีก12อัน โอเคพอใช้ได้ ออบซิเดียนด้วย ลงไม่ได้ โอเค ขึ้นไป โอเค ไปหา ทางใหม่ต่อ ทางนี้ไปหมดเลย อันนี้มันเอาไม่ได้อะ ไม่มีใครขุดทางขุดเหล็กเลย ไป โอ้โห เยอะเกิน ออกไป ออกไป ออกไป
ด้วย
โอ้ย
แดง
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
แดง
ออกไป
แดง
ไม่มีประโยชน์อะไรเลยอันนั้นอะ
ฮะ
ไม่มีประโยชน์อะไรเลยอันนั้นอะ
อ่ะ
แต่ก็มีอยู่ใช้การทำ
เต็มเลยอ่ะ
ใช้ในการ อุ๊ย แมงมุม แมงมุม
เต็มเลยอ่ะ
แมงมุม ถ้าเจอไอแดงอัน ถ้าเจอ redstone อะ แสดงว่าแถวนั้นมันจะมีเพชร เฮ้ย เห็นเส้นหมี่ละ
ชิบหายลาวาชิบหายลาวา
มีข้างบนด้วยเหรอ
ชิบหายลาวา
ไม่ได้ยินเสียงแม่มดด้วย
โอ้ย สีแดงอยู่ในน้ำ ไม่ สีแดง
มีความขี้งกประมาณหนึ่ง
ไม่
โอ้ย
แดง สีแดงจม เพชรเหล็ก จมหมด